ท่องตำนานไปกับอริชัย หลวงพ่อพุทธโสธร วัดโสธรวรารามวรวิหาร หนึ่งในห้าพระพุทธปฏิมาที่ขึ้นชื่อในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์มีปาฏิหาริย์สัมฤทธิ์ผล ดุจเทพบันดาล มีเทพยดาอารักษ์เฝ้าสถิตรักษาจำนวนมาก เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดฉะเชิงเทรามาช้านาน ประดิษฐานอยู่ในพระอุโบสถ วัดโสธรวรารามวรวิหาร อำเภอเมือง จังหวัดฉะเชิงเทรา จากการตรวจสอบภายในหลวงพ่อโสธรโดยกรมศิลปากรพบว่า หลวงพ่อโสธรประกอบขึ้นจากหินทราย8ชิ้น แล้วโบกปูนทับเป็นองค์ จากวัสดุที่ใช้และก็พุทธศิลป์พบว่าเป็นศิลปะอยุธยาตอนต้น เป็นพระพุทธรูปปางสมาธิ คือมีพระอริยบทนั่งขัดสมาธิราบ พระชงขวาทับพระชงซ้าย พระหัตถ์ขวาทับพระหัตถ์ซ้ายวางซ้อนกันอยู่บนพระเพลา มีส่วนสูง6 ฟุต 7 นิ้ว พระเพลากว้าง5 ฟุต 6 นิ้ว หลวงพ่อพุทธโสธร ได้รับการขนานนามว่า เป็นหนึ่งในห้าพระพุทธปฏิมาที่ขึ้นชื่อในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ แต่ละวันจะมีสาธุชนจากทั่วทุกสารทิศ เดินทางไปกราบไหว้สักการะขอพรมิขาดสาย 5 พระพุทธปฏิมาศักดิ์สิทธิ์ ที่ขึ้นชื่อในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ มีปาฏิหาริย์มากมาย อัศจรรย์ใจดุจเทพบันดาล แต่ละองค์ล้วนมีเทพยดาอารักษ์เฝ้าสถิตรักษาจำนวนมาก อย่างน้อยครั้งหนึ่งในชีวิต ต้องไปกราบขอพรให้ได้ ศักดิ์สิทธิ์มากมีดังนี้ 1. หลวงพ่อพระพุทธชินราช วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก 2. หลวงพ่อพระพุทธโสธร วัดโสธรวรารามวรวิหาร อำเภอแปดริ้ว จังหวัดฉะเชิงเทรา 3. หลวงพ่อพระไสย วัดโพชัย ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย 4. หลวงพ่อสมปรารถนา วัดหลวงพ่อสมปรารถนา ตำบลลำปาว อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ 5. หลวงพ่อวัดบ้านแหลม วัดเพชรสมุทร ตำบลแม่กลอง อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสงคราม ตำนานไม่ได้กล่าวไว้ว่าใครเป็นผู้สร้างหรือว่าสร้างเมื่อใด ทราบตามที่เล่าต่อๆกันมาแต่เพียงว่า ในจังหวัดหนึ่งทางภาคเหนือของไทย มีพระภิกษุ3 องค์เป็นพี่น้องกัน เรียนพระธรรมวินัยแตกฉาน แล้วก็จำแลงกายเป็นพระพุทธรูป เมื่อมาถึงบริเวณหนึ่งก็ปรากฏองค์ขึ้น ชาวบ้านบริเวณนั้นพบเข้าก็พากันเอาเชือกมะนิลามาจุดขึ้น แต่ก็เอาขึ้นไม่ได้เพราะว่าเชือกขาด ก่อนที่พระทั้งสามองค์จะจมหายไปในบริเวณที่พระทั้งสามองค์ลอยทวนน้ำหนีน้ำนั้นเรียกว่าสามพระทวน ต่อมาได้เพี้ยนแล้วก็เรียกว่าสัมปทวน อำเภอเมืองฉะเชิงเทราจนทุกวันนี้ ต่อมาได้มาผุดขึ้นที่คลองคุ้งให้ชาวบ้านแถวนั้นเห็นอีก ชาวบ้านก็พยายามฉุดขึ้นฝั่งแต่ก็ไม่สำเร็จ สถานที่นั้นเรียกว่าบางพระมาจนทุกวันนี้ แต่นั้นมาพระพุทธรูปทั้งสามองค์ก็ได้สำแดงอภินิหารในคลองเล็กๆ ตรงข้ามกองพันทหารช่างที่สองฉะเชิงเทราบริเวณนั้นเรียกว่าแหลมลอยวน คลองนั้นได้นามว่าคลองสองพี่น้อง ภายหลังก็เงียบไป จวบจนองค์หนึ่งได้ลอยไปจนถึงแม่น้ำแม่กลอง และไปปรากฏขึ้นที่สมุทรสงคราม ชาวประมงได้พร้อมใจกันอาราธนาขึ้นไปประดิษฐานเอาไว้ที่วัดบ้านแหลมหรือวัดเพชรสมุทรวรวิหาร เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นที่นับถือของพุทธศาสนิกชนชาวสมุทรสงคราม เรียกกันว่าหลวงพ่อบ้านแหลมมาจนทุกวันนี้ องค์ที่สองได้ลอยวนไปวนมาและมาผุดขึ้นที่หน้าวัดหงส์เล่ากันว่าที่วัดนี้เดิมมีเสาใหญ่มีหงส์ทำด้วยทองเหลืองอยู่บนยอดเสานั้น จึงได้ชื่อว่าวัดหงส์ต่อมาหงส์ที่ยอดเสาหักตกลงมาเสียชำรุด ทางวัดจึงเอาธงไปติดเอาไว้ที่ยอดเสาแทนรูปหงส์จึงได้ชื่อว่าวัดเสาธง แล้วต่อมาก็เกิดมีพายุพัดเสานี้หักลงส่วนหนึ่ง จึงได้ชื่อว่าวัดเสาทรและต่อมาชื่อนี้ได้กลายเป็นวัดโสธร ประชาชนพลเมืองจำนวนมาก ได้พากันหลั่งไหลมาอาราธนาฉุดขึ้นฝั่งแต่ก็ไม่สำเร็จ ขณะนั้นมีอาจารย์ผู้ทรงคุณวิเศษผู้รู้คนหนึ่ง สำเร็จไสยศาสตร์หรือว่าเทพไสยรู้หลักวิธีอาราธนา จึงได้ทำพิธีปลูกศาลเพียงตาบวงสรวง กล่าวคำอัญเชิญชุมนุมเทวดาอาราธนา และได้ใช้สายสิญจน์คล้องที่พระหัตถ์ของพระพุทธรูป ก่อนที่จะค่อยๆฉุดลากขึ้นมาบนฝั่ง พระพุทธรูปจึงเสด็จขึ้นมาบนฝั่ง เป็นที่ปีติยินดีเป็นอย่างยิ่งของชาวเมือง จึงได้พร้อมใจกันอัญเชิญไปประดิษฐานเอาไว้ที่พระวิหารวัดโสธร และเรียกนามว่า พระพุทธโสธร หรือ หลวงพ่อโสธรตั้งแต่นั้นมา ส่วนองค์สุดท้ายได้ลอยไปอยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยา ประชาชนละแวกนั้นก็หลั่งไหลมาอาราธนาขึ้นฝั่ง ฉุดขึ้นเป็นการใหญ่แต่ก็ฉุดขึ้นไม่ได้ เล่ากันว่ามีประชาชนพากันมาฉุดนับได้ถึง300,000 คน จึงเรียกสถานที่นั้นว่า300,000 ภายหลังจึงเพี้ยนมาเป็นสามเสน และเรียกกันอยู่ทุกวันนี้ จากนั้น พระพุทธรูปองค์นี้ก็ลอยไปผุดขึ้นที่คลองสำโรง จังหวัดสมุทรปราการ ประชาชนจึงได้อาราธนาขึ้นไปประดิษฐานไว้ที่วัดพระพราชัยชนะสงคราม หรือ วัดบางพลีใหญ่ ตราบจนทุกวันนี้ เป็นพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์มากอีกรูปหนึ่งของเมืองไทย หลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่ใน สันนิษฐานกันว่าหลวงพ่อโสธรนั้นน่าจะประดิษฐานอยู่ที่วัดโสธร มาตั้งแต่ช่วงต้นกรุงศรีอยุธยา ในราวรัชกาลสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สอง หรือประมาณ 500-600 ปีมาแล้ว เป็นพระพุทธรูปหินทรายประกอบสมัยอยุธยาตอนต้น ประทับบนพุทธบัลลังก์4 ชั้น ปูลาดด้วยผ้าทิพย์ อันเป็นรูปแบบที่นิยมกันมากในช่วงอยุธยาตอนปลาย รวมถึงพระพุทธรูปบริวารอีก10 องค์ ที่ประดิษฐานรวมกันบนชุกชี ก็มีพุทธลักษณะแบบอยุธยาเช่นเดียวกัน โดยจำนวน2 ใน 10 องค์นั้น เป็นพระพุทธรูปปางนาคปรก สร้างขึ้นจากไม้มงคล มีพุทธลักษณะค่อนข้างมาทางอยุธยาตอนปลาย ต่างจากพระพุทธรูปบริวารอีก8 องค์ที่สร้างขึ้นจากหินทราย ซึ่งเป็นที่นิยมกันมากในช่วงอยุธยาตอนต้น ทำให้สันนิษฐานได้ว่าวัดโสธร และองค์หลวงพ่อโสธร น่าจะตั้งอยู่บริเวณบ้านโสธรนี้มาเป็นเวลาช้านาน และมีการบูรณะปฏิสังขรณ์ในยุคสมัยต่อมา เดิมทีวัดนี้ก็ชื่อโสธร ตามชื่อคลองโสธรมานานแล้ว ไม่มีหลักฐานที่บอกว่าชื่อวัดหงส์เพราะเสาหงส์หัก เลยชื่อเสาทร เพี้ยนมาเป็นโสธร ตามตำนานหลวงพ่อโสธร นิราชฉะเชิงเทราและโครงนิราชปราจีนบุรี ที่แต่งในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อกวีเดินทางผ่านบ้านโสธร ก็กล่าวถึงเพียงวัดโสธรเท่านั้น ไม่ได้กล่าวถึงตำนานหลวงพ่อโสธรเลย ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เจ้าเมืองฉะเชิงเทรา ได้สร้างพระอุโบสถวัดโสธรวรารามวรวิหาร และสร้างถนนดินจากหน้าเมืองมาวัดโสธร26 เส้น นางมีภรรยาได้สร้างศาลาและกุศะกึ่งกลางถนน สันนิษฐานว่าการบูรณะในครั้งนั้น ได้พอกปูนปั้นหลวงพ่อโสธรทำให้กลายเป็นพุทธศิลป์ล้านช้าง โดยกลุ่มช่างที่บูรณะมาจากเมืองพนมสารคาม หลังจากนั้น ก็ได้ใช้พระอุโบสถเป็นที่ประกอบพิธีถือน้ำพิพัฒน์สัตยา ส่วนตำนานหลวงพ่อโสธรลอยน้ำมานั้น สันนิษฐานว่ามาจากกลุ่มชาวมอญแถววัดโสธร ที่นำตำนานพระลอยน้ำ จากพระราชพงศาวดารเหนือ มาอธิบายเป็นประวัติหลวงพ่อโสธร ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ